ืพอนคุ้มพบวัตถุบูหานเนาะสร้างเป็น่าชิมจุดแร่งซััพี่เพื่อเจะมามาพังดินไว้เนาะวัตถุบูหานนะพอไม่ออกคนพบเซนผ้าหัวผ้าเนาะขอฮักเอาไปไว้ยู จามาพี่กันเอาปงวันนี้ก็ได้ปงวันนี้ก็ได้เอาไปแล้วยังเอาไปก็ทุกเนาะไปเลยแต่มีหัวมันอยู่ฮันดีหัวโผล่ผ่าอยู่ฮันไปไปไปคุ้ต่อพอกันเฮ็ดรักโผ่พวงเมล็งเอ้ยเนาะเพิ่มโผล่เพืมันแบบว่าใหญ่ขึ้นมาเองนะก็เลยพากันพังทางรักโผ่ มามาเงนียวไปปินปินเออปินกระตอมันเข้าไปพูได้ยี่ว่าเนี้ยมันขัดกันปินเข้าอีกหนึ่งเลยคุดขุด,ขด,ขดตูดๆเข้าพูเอออะไรเออเป็นอะไรเออเราคุดก่อนอ,อืตามนู่นแหละ เหนื่อยรเ่มยเลยเนีปยเป็นคขุดลงอีกเลยเหมันป็นไม่ได้นะโอ้โหแดดคักแดดแน่รีนี่กระไดฝนสิตก่หรือวเนี่ยเลยเนาะกานมาขุดดักกันเนี่ยสีได้เซอร์นตะนางออมอีตะนางเก้ามันยังเลอะอยู่ประมาณสามเมตร เกลืเฮ็ดเพิ่มออกมาเพื่อมันชุดสิเพ <c oughs> <ซ>ื่อจะได้ปลูกพังอันนี้ไปปลูกมนปลูกซื่นไปแหละพองไม่ออกเห็นปลูกไป <c oughs> นเนาะจ้บ้างกับขอบมุกคอบเจ๋อองตงนันันโยมทุกคนทุกท่านที่ติดตามครับสมบึงของคลิปวิดีโอจ้บ้างเนาะเดี๋ยวจ้บ้างก็จะไปอัปเดตเบื่องทางโซนดอกไม้น้ำน่อันนี้มันกับปูกม,มาเพชรปลูกน,นี่ก็เป็นยุบพองไม่ออกเลย จะมันเดืยวห่มในจังน้อยเนาะก็เลยพากันห่านต้นไม้หลงอีกเป็นมาเพชรมาเคอมาแห้งไม่ออกกันแหละมาเฮอปูดอกไม้น้าเป็นมอมมาเพชรมาเพชรก็มีดอกไม้ก็มีพักนางเลิศก็เต็มอยู่เนาะอันพักนางเลิศแต่เก้ากันน้อยเดียวเราเอาพุนกิ่งอ้เอพุ่นก้แกบมาเสือเคี้ยวทางหลังจะเป็นโซนโกยตัวนะ ส่วนน้อยๆพ่อแม่เอวอส่วนน้อยๆไปว่าปูไว้แข็งเนาะผักบงผักอันนี้จะพักเพือ่อนโยมพ่อเพื่อนว่าเป็นห่าไม้เนีเ่ยแหละเอ้เป็นต้มน้ำสากินนะอนอเป็นไงเพป็นเนาะก็เลยปูเห็นเพื่อนว่าวสุพังอะนะก็มีทั้งห่าไม้หายาแหลนะเนาะกินได้แน่อันนี้ต้นมะนาวไม่ออกแหมเอามาเฮ้อเนาะ ก็เลยปลูกไว้มีต้นไมห้หลายอย่างมื่อนี้แดดแหงรีพองแมวเลยแหงรีเรีนฮ้อนแ,อแหงเนาะแล้วบ,บรรยากาศพองแมวเลยกล็เลยถ่ายภาพบรรยากาศให้ออกต้นนโนมได้เบิ่งได้ชมกนันนิ่น้อยเอาก็ได้เนาะอันนี้ก็โจม้มแพงเพื่อนกับเมื่อนี้กับพกกากันเฮ็ดโฮยุ่งกันออกต้นนโนมฮ้อน ปเป็นเรือห่อนมาจอมแพงแดกกันแล้วเนาะจอมแพงเป็นโซโกระตุนกระโตนี่จะน่ากันแล้วแล้วนมันแดดให้รี้พอมไม่ว่าเสาเมยเสาห่มกันไม่ะจะว่บบางกันสิอัปเดตให้เบิ่งต่อมันแล้วแล้ว,ลวกัสิไปเบิ่องโซนเนาะโซนเบเมย์เนี่ยแหละพ่อ,อ,อเป็น น้ยนมอายเป็นกว่าอัปเดตให้เบิ่งในเด้อเป็นกว่าก็จะเห็นนกปูดอกไม้อยู่ตหน้าท่านเอาต้ยนมปูตะกายังไม่ทันได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่าแล้วแหเพราะว่าเฮิร์นเป็นเยื่ๆขึ้นมาก็นายยามนี้มันก็มีซูเป็นดอกร้ายส่วนั้นมันก็เป็นใบเป็นว่าไม่ออกว่าสูงผังก็เลยจะปูประดับประดาไปเล็กน้อยนะให้มันมันเป็นกับเป็นไม่เป็นกับไม่เป็นนั้นแน่นอนให้เธอเลย นีแ่แหละเนาะจูบ่บางกษีเอาภาพบรรยากาศเฮเบิ่งสามนี่น้องตัวนั่ยมเดี๋ยวไปต่อกันเบิ่งคลิปต่อไปตอนต่อไปนะวะศีเฮเบิ่งภาพบรรยากาศคนเลยเนาะกำลังว่าสิพากันไปเฮ็ดโซนเนาะอ่าในตอนหลยบ่ายนี่แหละหลังจากที่ว่าสันปะตะหันเพลแล้วเนาะผักสันปะตะาหาันเพลแล้วก็สิไป ไปเห็ดซนแล้วก็ไปอัปเดตอันเบื้องต้นไม่อันดอกไม้อยู่ตัวหน้าถ้าอะไรพาฝนตกมาแล้ว,อว,โ,ลวโอ้ยว่าเบไม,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 ม่มันก็ล้มตายมันก็ล้มมันนอนเาวไปทาขี้ดินแล้วเนะพราะว่าฝนตกเสิร์ฟห้ามันก็ยังไม่ทันได้เหา่ะวนะฝนตกเมื่อนี้ก็ได้สี่ไปเข้าไปถวายัจจัจบุญลักบ้านแน่อยู่บ้านแต่แล้วเมื่ออันนั้นก็คือเป็นคลิป ต่อไปพ่อไม่ออกตัวน,นั่นเนาะบบเนี่ยพ่อพ้นพ้นกัตกทำนี่โอ้ยว่าจะแม่สัตว์เนาะประการพูดอันรักโคกกับพ่อพู้พระแต่แม่หน้าโซ่ดีแต่ว่าพนกัว่า,กวาตกทำลงไหมอ้าวเขากันไปกันหย้าลยแล้วแบบเหตุใดเนาะบุญพัดบุญมื้อนี้บุญรักบ้านแต่ละปีนี่แม่นน้าฝนตกทำได้พ่อไม่ออกเลยพอดยามมาันเลยด้ นี่เป็นอภินิหารวเวลาหลอกพนตกหอดยามระดูปีมันแหละเนาะฝนตกแปลว่าลงให้ลงหนาอะไรอยู่นี่กับน้ำไหลแถวกลางเดินมันสิไหลลงห้วยพอมเนอกไหลไปห้วยพุ้นห้วยบอนที่จะบ้างไปเห็ดตับมะฮุ่งหรือว่าไปเห็ดบอนกระท่อมนอนอยู่ในป่าในทางข้างๆห้วยคือกันนั่นแหละเนาะนี่แหละ,หละยามฝนตกนี่ก็เป็นอุปสรรคพอมเนาะเลย ย็บอ้อไปเว้ไปนั่นกะเนี่ยนักว่าเฮากะอาศัยแต่คิโรที่นั่นแหละถ้าคนตกแับนี้ก็ได้ยุดเนาะถ้าเบื้องนี้แหละถ้าว่าพ้นยังไม่เศร้าก็จําเป็นแคงอะไรเนาะเบื้องเบื้องเบื้องตามตัวจริงก่อนพอไมอ่ออกเป็นเรื่องกะเขามื่อเขาเจอที่ที่ตามท่าสมท่าเบื้องท่าสมตอน,ต,อนต่อไปเหมือนกันเนาะหลังจากที่ว่าฮิตโฮกับส้ำเร็จเลยแหละพอไมอ่ออก เนาะสำเร็จแต่ยังไม่ทันคักไปเลยเลยม,มาเลาะเบิ่งเบ,บไม้เบ,บดอกไม้ครับมีอ้อแน่อ,อน้อแน่น,นี่อ้อตัวนี้นก็ได้บัดนบอลนั่นกลางนี่ฝันมีอ้อได้แบบน,บนี่นี่บลอลน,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 นี้นี่บัดนบอลนี้ฝันอ้อนี่อ้องามบอลนี่นี่เนาะมันก็ไม่จอเห็นคักปไปเลยเดี๋ยวเห็นบอก ล้วสูมเฮาเคยแล้วมันจะสั้นเนาะเพราะว่ากล้องไม่ค่อยดีไปเลยนะ,ะนี่แหละก็สิเป็นอันนี้ทางเฮ้าพอไม่ออกสองผาข้างก็สิมีต้นดอกไม้เมื่อก่อนกับไม่ออกแฮมกับเอาอันก๊กมานั้นมาเฮก๊อกกอันมะนาวกับปูแล้วตัวนั้นก็ได้เห็นดอก,กไม้ นี่แหละปูอ,อ้อแบบนี้มีว,ว่ามันสีเนอซ้ำเนอแล้วกะัมันสีเป็นเธอสมเธอเบอิ่งบ่อแถ้าเบิ่งไปอีเนาะพอไม่ออกนี่แหละแต่เก้าก็มียูต้นไม้กันนะฮะยามเดินนั้นยามแรงนะเดือนสี่เดือนห้านะมันยังเป็นดอกดอกอันนี้ฮะน,นี่ต้นสีเขียวนี่ฮะก็เลยว่าปูดอกดาเฮืองเบิ่งบางทีมันสีเป็นเฮออันี้อันน้ท่านเป็นนี่ก็ จินตนาการว่ามันสีงามนะพ่อแมวสีเหลืองสีอัอนชมเนี่ยเนาะบรรยากาศจะประมาณนี้แหละพ่อแมวเอ้ยประกันลุยเ,เว่่ะมื่อนี้กับโจน้อยตะพ้นแน่พ้นตกกับเสาอ่าล้วก็ลุยเว่่ะตั้งแต่เสาเสาพนแล้วประกันเฮ็ดโธ่เฮ็ดโธ่บอนอันขุดเห็นผ้าแหละขุดขุดอันคุ้มแล้วก็เห็นผ้า นะบรรยากาศแานะงแดงๆท้องฟ้าสีเขียวสีฟ้าเนาะแตสีเง้ยเลาะเบิ่งภาพบ,บรรยากาศเลาะเบิ่งไกลในะจักหน่อยเนาะพอไม่ออกนี่แลหละกาวัดนี่ก่ะเป็นวัดแยินข้าวข้าวๆประทานว่าสีได้ลงอันอันเท่าเสาศาลาได้บ่อนบ่อนจุบยาง,อย,าง,อ,ยางอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ กสิจักเพิ่งไปเลอยังไม่หูจักเนาะพามเบื้องใกล้ก่อนตอนนี้ก็ได้ปัจจ <c oughs> ุบันนี้เอาปัจจุบันดีกว่าเนาะพอไม่ออกอนาคตมีภาวะกันถ้ามัิได้มาและเสียเจอผิดพลาดนี่คือไก่เนาะกุ๊ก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 ใช่ปะได้เนาะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แต่ไก่แจ้มัดเลี้ยงไว้งามพอไม่ออกธรรมชาติเนาะ กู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 อันนี้กุ๊กมาเฮ้่อฟอมไม่ออกเบิรงกนะยังไม่ทันหอดอยามเกือตอนนั้นไก่โจนเนาะหยมเอวยเพืนเอามาเฮ้พื่ยจะวางเลี้ยงจะวางกันปล่อยเอาขอ้อเนาะไก่ตนมันนั่นแหละปล่อยเอาม้าไปมูปเ,เ,เพรา,า,พาไะไปเย็บเน่งเพิ่น,นไปอออนี่เป็นผู้แหนมมกแมกมกแมกอยู่ะไก่โจนเย็บเนงเพื่อเนงหาดไปก็ออกช่างนิบเพิ่นเนาะในช่างมาเฮ็ดประตูคงเลยนิบเนงเพื่อ,เ,อเธอเนงจนมุ่นมืดจู่บางคิดว่าสิตายแล้ว มือจักแนวเห็ดนอนแนวโปะไก่ไมีเป็ดก็เลยง่ายปนี่เนาะเปนก็นได้คลายแบบไก่ตีว่เาเงินเพื่อนนี่แหละก็เลยไม่ค่อยสนเจอปนปเลยเนาะเลี้ยงไปตามธรรมชาติได้กินก็กินไม่ได้กินก็ไม่ได้กินเนาะสิบประมาณนี้แหละพอไม่ออกว่ามี่อยได้อยู่วัดเนาะมันก็ออกไปเห็ดน,น,นั่นเห็ดนี่บางเกี้ยวเห็ดด้วยเมื่อยมาแล้วก็ไม่ได้สนเจอกับไก่นะ ข้อมวขาวนี่กันแล่นไหวเนาะนี่แหละทางเฮ้าออกเตือน,นนมอันนี้เนาะขอโมวคบเจอดลไลายท,ที่ติดตามครับมเบิ่งลิปวิดีโอรับไม่มีไฟเ,เนหลส์เนาะเบึงแบบเพลินเพลินได้ปเบิ่งเพลินเพลินนั่นแหละ,ละพอไม่ออกว่ามันไม่ได้มีสารละหน้าหูเพาเลยเนาะทีท,ที่ชีวิตเน้นน้อยบ้านนอกขอดหนาสิประมาณนี้ขม้มวคบเจออยูด่ดีมีแห่งทุกคนทุกท่าน กับเสีงกับสีเผาๆเนี่ยเพราะว่าลุยเว่แล้วกับเมื่อยเนี่ยเพโทษขออาภัเลยนร้ายจเจริญพรน้องตุน่นนันนม